โอ้ยสายจะพันไปไหน ไปแล้ว
เอาใหม่
เสียงใครนั้นกูเรียกฉันเรียกใครกันอยู่
เสียงรักเรียกอยู่บอกให้รู้ว่าพี่เองอยู่
ฟังดูน่าเบื่อนักอะไรก็เรื่องรักรักรักไปเอ็นดู
ท้อตัวพี่จนไร้คู่ปากต้องร้องกูเพราะคู่ไม่มี
เสียงก็ไผ่ถูกลมไว้ใครเสียงซออ่อยอ่อ อ่อยอ่อ
เสียงใจพี่นี่ละนอดังกว่าซออี อี เสียงแหบอ่ะ
ซอดังฟังไกลแต่ใจฉันไหนมี
เสียงส่งอกเสียงใจสีฟังให้ดีเสียงอูอู อีอู
นกเขานั่นแน่มันคันคันกูคูจูกรู จูกรู
เหมือนเสียงใจพี่ที่ครวญครูจูกรูจูกรูจูกรู
ฟังไปไม่แน่นอนมีคำที่หลอกหลอนบางตอนที่ใจคู่
หัวใจพี่ปองน้องอยู่คร่ำครวญหวนกูขันคู่ไม่ไหว
รักรักเราปนมนใจมองร้องโอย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 
รักน้องยิ่งใหญ่ใช่ขโมยใจอย่าโอยแต่โอยทำไมกันจะโอยทำไม
นกเขาไพรตัวเปลี่ยวอยู่เดียวเธอนะชาย
นกเขาใจเปลี่ยวอยู่เดียวได้จนตัวตายก็ไร้คู่
ยาวไปเปล่านกอ่ะ
จูกรู
ตัดตาระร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 ัด ระวังนะเวลาคำเร็วๆคำไม่ช้าสองคนเลย ตาตาระรัดตาระรัดเนี่ยพวกเนี้ย เสียงใครนั่นกูเรียกฉันจังหวะด้วย
นกเขานั่นนะมันคันคันคูคูจูกรู จูกรู
ทำไม่ชัด
เหมือนเสียงใจพี่ที่ครวญครูจูกรูจูกรูจูกรู
ฟังไปไม่แน่นอนมีคำที่หลอกหลอนบางตอนที่ใจคู่
จังหวะ ฟังลองช้า
หัวใจพี่ปองน้องอยู่คร่ำครวญหวนกูขันคู่ไม่ไหว
รักและก็ปนมนใจมองร้องโอยโอ โอ้ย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 
รักน้องยิ่งใหญ่ใช่ขโมยแต่อย่าโอยจะโอยทำไมกันจะโอยทำไม
นกเขาไพรตัวเปลี่ยวอยู่เดียวเท่านะชาย
นกเขาใจเปลี่ยวอยู่เดียวได้จนแก่ตายก็ไร้คู่ ทุกรู
ไม่ออกเลยอะเสียง
ลืมท่าไปแล้ว
ดู
ตอนนี้ร้องแบบท่องหนังสือมากเลยอ่ะมันไม่สื่อสารไม่รับไม่ตอบไม่โต้ตอบนะ
รวมๆมันไป
เสียงเคยนั่งแล้วก็กูดร้องคำยาวมากเลยนะบางทีแบบ
รวบไม่ทัน
เนี่ยอะไรนะ ตรงเนี้ย นกเขาไพรตัวเปลี่ยวอยู่เดียวธนาชายแบบอยู่เดียวธนาชายสั้นก็ต้องเป็นสั้นเลยอ่ะพวกเนี้ย อย่าให้คำมันยาวมากมีอีก มีเนี่ย คำแบบไม่ชัดจังหวะแบบไม่ลงเลย เสียงส่งอกเสียใจสี ตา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 จังหวะต้องลงนี่แหละเสียงส่งอกเสียใจสีเหมือนแรปเลยต้องร้องคำชัด
เสียงส่งอกเสียใจสีฟังให้ดีเสียงอู้อู้ อู้อู้
ๆจริงเหรอร้องเนี่ย
มันมีสองอู้
เสียงมีอู้เดียว เสียงส่งอกเสียใจสีฟังให้ดีเสียงอู้
อุ้ยอู้
เออ
อุ้ยอู้
มีอู้เดียวมาอู้อู้ไหนแล้วไม่มี
ก็ครูบีบอกวันนั้นพี่กู๊ดนะพี่กู๊ดบอกผมเองว่ามีสอง
เหรอ ทำไม original มีอู้เดียวอะ
คุณวีร้องให้ฟังมันสองอู้อู้เดียวก็ได้นะ
ไม่แต่ original มีอู้เดียวใช่ป่ะใช่ป่ะเดี๋ยวฟังเช็คทีก็ได้ไม่เป็นไร อ่ะกูลองสิคะ
แต่อู้เดียวก็ดีนะ
กูลองแต่แรกนี้
คีย์ไหนอะคะ เสียงใครนั้น
เสียง นกเขาไพรตัวเปลี่ยวอยู่ในธนาชาย ดาดาดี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 ดาเนี่ย
เสียงใครนั้นกูเรียกฉันหรือใครกันอยู่ อยู่
เออมันต้องเล่นเยอะกว่านี้จริงๆ
เสียงไม่ออกเลยอะ
ยู ต้องเล่นเยอะกว่านี้เลย
คือยาวยาวยาว
อันแรกอันที่สองต้องไม่เหมือนกันนะ ตอนนี้มันเหมือนก๊อปปี้มาแปะ ยู ยูคือหยอดไปอีกอะไรเงี้ย หยอดมันถึงจะแสดงอารมณ์แบบว่าคุยกับผู้ชายอะไรเงี้ยคุยกันอยู่อ่ะ ตอนนี้มันเหมือนร้องต่างคนต่างมาคนที่คนละทาง อีกทีหนึ่ง เร็ว
เสียงใครนั้นกูเรียกฉันหรือใครกันอยู่ อยู่
ฮะ อะไรนะ
มีหรือปะ
หายไปคำปะ
หรือปะหรือปะ
หรือใครกัน
หรือใช่ เอาสีแดงได้ไหมอะ
นิ่มเพียงคนโยนปลาย